เจอเขาพอดี เขาคัดทั้งพระ เขาคัดพระเข้าไปอยู่ไง แต่หลายประเทศนะเขาไปอยู่
แล้วเวลาสวดมนต์ต้นโพเหรอคะแม่
ฮะ
<coughs> สวดพระไตรปิฎกสวดตรงต้นโพเหรอคะ
ใช่ท่านพระศรีมหาโพธิ์เลย
อ๋อ แล้วเขาจะจัดเป็นเต็นท์ไหมคะว่าของไทยของ
เดี๋ยวจะจัดของใครของมัน
พม่าของอะไร อ๋อ เขาก็เก่งนะพระพม่าก็เก่งนะ
เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งหรอกเห็นไหมเนี่ยเขาพูดแบบ เขาไม่ค่อยจะเก่งหรอก แต่ก็โอเคพูดได้ แต่ถ้าเกิดพูดอย่างนี้นะ คนไทยมานะตาย
ค่ะ
ภาษาอังกฤษพม่าที่ไม่เก่งอ่ะมันฟังไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ
มันก็กลัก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 ฟังไม่รู้เรื่อง แต่มันเห็นหน้ากันอยู่ไง
ค่ะ
คนมันเห็นหน้ากันอยู่แล้วแม่ชีทำงานส่วนกลางแม่ชีไม่เคยทำงานให้วัดไหน
ค่ะ
ไม่ทำให้เขาตลอดให้กับมูลนิธิไง
ค่ะ
ทำส่วนกลางให้คนอื่น คนอื่นเข้ามาเขาก็ต้องใครทุกคนเขาอยากจะสวดมีใครบ้างจะยอมมาทำงานให้คนอื่นสวดอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ เลยมีแต่ยายคนนี้แหละนั่งตะบี้ตะบันทำงาน รู้เปล่าเห็น staff เขาเยอะขนาดนี้ใช่ไหม คุณรู้เปล่าทุกปีนี่นะแม่ชีทำอยู่คนเดียว
โอ้
ทำงานตั้งแต่เนี้ย register ทุกประเทศอ่ะ คนเดียวมีลูกมีคนมาช่วยน้อยมากนะ นั่งออกบัตรอยู่คนเดียว
โอ้โฮ
เลี้ยวขวา จึงบอกปีนี้ค่อยสบาย
ค่ะ
นะ สั่ง
<chuckles>
แต่ก็ต้องเป็นไกด์ให้เขาอย่างเงี้ยมาดูเนี่ยเอ้ยแบบก่อนนี้ไม่ได้เว้ย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ได้มันไม่ work you ต้องทำอย่างนี้
อาเอาแนะนำใครอะไรค่ะ
you ต้องทำอย่างนี้ไม่ work เดี๋ยว you แย่อย่างเงี้ย you แย่
ค่ะ
เพราะเขาก็จะฟังเราเพราะเราทำมาเยอะนะทำมานานแล้วต้องทำอย่างนี้แล้วเราจะไปเก็บไว้ทำไมเราอยากให้เขาเป็นเพื่ออะไรเราจะได้ไม่เหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้ามาเราสบายแล้วทุกอย่างเข้าเซ็ต
แล้วปีหน้าใครเป็นเจ้าภาพคะแม่
เขาเนี่ย
เอาเขาอีกเหรอพม่าอีกเหรอคะ
ประเทศละ2 ปีแล้วพอปีหน้ามาสบายปั๊บแม่ชีอาจจะได้สวด
อ๋อ
<laughs> นึกออกไหม
<chuckles>
อาจจะได้สวด <laughs> เพราะอะไรเป็นแล้วไง
ค่ะ โอ้โฮปีประเทศละ2ปี2ปี
กี่โมงแล้วเนี่ย
น่าจะ11โมงนะคะ
ฮะ
น่าจะ11โมงนะคะ
11เท่าไหร่อ่ะ
ต้องดู
อ่ะ บัส